สบายดีสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวบอมอีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวบอมมาผู้เดียวครับ มื้อนี้ถ่ายคลิปอยู่เรือนจ้ะ บ่ได้ไปโรงงานพอดีว่ามื้อนี้เลิกงานหกโมงครับ ก็เลยผ่านตลาดวัดทุ่งก็เลยย่างตลาดน้อยหนึ่งพอดีว่าไปเคาะไป พอดีว่าไปพ้อแม่ค้าเพิ่นขายครับเขาเอิ้นกุยช่ายครับ นี่ข้างๆก็เป็น บักนัดครับกินตบท้ายของหวานเดี๋ยวจะได้สิกินกะ ไปเบิ่งไตเติ้ลก่อนนะครับเนาะ ไตเติ้ลก็จบไปแล้วนะครับเนาะมาบัดนี้ลงมือครับ ข้าวกินเบิ่งตานี่ สิรับล่ะ <laughs> บอกไปรายใหญ่ไปหาเนาะครับเนาะมาลงมือครับพ่อแม่พี่น้อง อ่านี่เด้อครับเด้อ อืม ใส่เขียวคนพูโอ้ย ข้อยกินถือทะถือวิธีอีบ่เดียวนี่ เอาตายละ ถืออยู่บ่ครับนี่ <laughs> ถืออยู่บ่ กินบ่ถือวิธีแต่ว่าถือปากแน่นอน อื้อหือ บ่าวบอมพ่ออยู่ไสบ่าวบอมซื้อตลอดเลยครับเนี่ย ยังบ่บ่าวบอมมักความเหม็นเขียวของมันแหม คือว่ากินเข้าไปมันตีหูดัง อันนี้ นี่เพิ่นว่ามันแก้วลองมันแก้วเบิ่ง มันแก้วมี มีกุ้งแห้งใส่นำเพิ่น จักข้อยเฮ็ดถูกวิธีบ่บุ บ่ถูกก็ พิมพ์มาบอกแหน่เด้อ <laughs> มันแก้ว คำที่สาม ไอ้เผือกเพิ่นว่า เผือกเพิ่นใส่ถั่วนำพุ่นติพุ่น พุ่นถั่วมัน เอ้า มันแปะยังพามันกินครับ ถ้าไปเยี่ยมถ้าไปยามสะดุ้งแล้ว โว้ ได้ตั้งสามตัวเพิ่นตาแล้ว อืมแบ่งให้มาจักหน่อยมั้ง บ่บ่อมกินบ่เบิดครับ แบ่งให้ลูกจักหน่อย ลุงแป๊ะกินเป็นปะเนี่ย ลุงแป๊ะ กินเป็นไหมเนี่ย เคยกินเปล่า ไม่เคยต้องลองนะ เดี๋ยวหนูเทให้ ลุงแป๊ะไปชิ้นหนึ่งแล้วกัน จิ้มมันอยู่พี่ น้ำจิ้มมันทำมาเป็นกล่องสิครับทำมาสามอัน เนี่ยกุ้ยช่ายเนี่ยหนูแบ่ง ดูปลาสิครับ ปลาครับ ตัวใหญ่ตัวดีเลย ไม่เนี่ยมาแต่ใส่ลุงแปะ เอ้านี่ อู้หลายเติบเลย
อืม
อ่ะ
อยากได้สักเป๊กหนึ่งสิบบาท
สักเป๊กอีกแล้ว เจอหน้าขอไอ้เป๊กอีกแล้ว
สักเป๊กนี่ ไอ้ห่าก็ยังมาเอามาให้เลย
สกินยังแต่สะโอแท้สาวยังกิน
อืม เป๊กสิบบาทนั่นแหละ
อืมขอเป๊กแล้วเห็นบอกนะว่าขอเป๊กนะ
ไม่ได้กินเลย อืม
เปล่าหนูคุยกับกล้อง
อ๋อ
ว่าเพิ่นอยากตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ ลูกก็มีเมียก็มีแต่แยกกันอยู่แล้ว มีเรื่องของผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นขอสิบบาทเพิ่นไปซื้อเป๊กเพิ่นว่าอุ้ยมัน เพิ่นสิเอาจักเป๊ก เดี๋ยว กินแล้วก่อนจะให้เพิ่น อืมเดี๋ยวความ บ่าวบอมมักความเขียวเหม็นเขียวของมันนะ หอมหอม <coughs> อุ้ยเอาไอซะละ I love you ความเคี้ยวของนี่กุยช่ายแม่นบ่ แล้วก็ความเคี้ยวของใบบัวบกบ่าวบอมก็มักกิน เวลาผ่านตลาดเวลาก็สิไปทำงานเข้าตลาดยามแลงไปซื้อกินอ้าวตามด้วยของหวานแล้วครับ มาครับของหวานครับนี่คือบักนัดครับบ่แพงครับเบิดจานนี่ยี่สิบบาทเอง ตลาดวัดทุ่งเด้ออืมหวานอุ้ยหวานบวกเสียน้ำตาลเพราะมันอิหยังมันจะใส่นี่ครับนี่ครับบักนัดครับบักนัดเชิบเชิบหมาขาบเกิบกับป้าบักนัดพอดีอิ่มบ่หลายเกินไปบ่น้อยเกินไปพอดีพอดีแต่ว่ากินแล้วก็นอนเนาะครับเนาะไม่ว่ากินแล้วนอนหรอกก็รอให้มันย่อยก่อนแล้วจั่งนอนตอนนี้ก็สิบแปดโมงล่ะเลิกงานหกโมงไปตลาดนั่งเปเตอยู่น่ะก็ใส่บาตรแหน่ก็ไปไหว้พระแหน่ซื้อพวงมาลัยไปไหว้พระกินน้ำก่อนเว้าดูหลายเนาะคอแห้งเบิ่งตาข้อยนี่บ่ไหวล่ะง่วงเพิ่นว่าหยังนะหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนตอนนี้แต่ตอนนี้ฟ้าวหย่อนแต่แนวอื่นหั้นหย่อนหย่อนหยังนี่แขนหย่อน เอาละครับมาฮอดท้ายคลิปแล้วครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าอาจจะไปโรงงานไปถ่ายกับสาวน้อย สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ถูกใจก็ฝากด้วยครับเด้อฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเด้อ ตอนนี้บ่าวบอมขอลาไปก่อนนะครับ น้ำตาย้อนแห้งล่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ